ก็เรายิงกันแถวนี้ไม่ใช่เหรอโหมองฟ้า frame rate สิบกว่า
ไม่ frame rate พุ่งหรือรถเนี่ย
รถ
สวัสดีเพื่อน
อ๋อ โอ้
เอาเฮ้ย เอา กำ
ให้ความรู้สึกให้ความรู้สึกมันตายแปลก
ยิงตัวนะ ยิงตัวนั้นนะเมื่อกี้ไอตัวอะไรมา เอ็ม สี่สิบ ติด holographic
ๆกูชอบ holographic มากกว่า ไอ้เชี่ย
ความแม่นยำ
ปืนนี้ความแม่น
อ่านยังต้อง
ความแม่นยำแม่งไม่มีจริงๆ
เออกระตุกกระตุกที่
จะทดสอบไหมอะ
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องทด หรือจะลอง
ไม่ต้องทดเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทดไม่ต้องทดอ่านอย่างเดียว เจ็บเอ้ยอะไรวะมอท่าชัวร์
มอท่าครับมอท่า กูคงปาระเบิดไปไม่ไกลขนาดนั้นหรอก
แหลกแหลกแหลก ตัวขี้โกงที่ไหน
มันต้องอยู่แถวนั้น ยิงต่อไป
โอ้ตอนมึงเล่นอย่างนี้เหรอ เอ๊ะนะ
<laughs> โดนมอท่ากันวะละสัตว์
อืมอืม อย่าอย่าให้คิดเลย
มันอยู่ไหนกันแน่วะยิงไม่โดนสักทีฮะ
โอ้ยคนอย่างกูอ่ะ ฉลาดชาติชั่ว
ชาทั่วเลย
โอ้มุมนี้ไม่มีไม่มีมุมยิงจริงๆเลยลองสุ่มเราสุ่มเราสุ่ม อ๋อโมท่าไงวะอ๋อรู้แล้ว เขายิงเราจากตรงนั้นได้เราก็ต้องยิงมาจากตรงนั้นได้เหมือนกันนะ เอออะไรวะเขาจะเอาไปยิงมอท่าดิอ่า ตัวเหี้ยเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรวะ
อืม ตาย
เขียนเหี้ยอะไรแม่งแหลกชิบหายเลยไอ้แฟมเนี่ย
ปิงมึงร้อยกว่าปิงกูเก้าสี่
อ่ะ เรามาเล่นสนุกสนุกกันเถอะ
อืมเล่นอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เอา อะไรครับ
อ๋อเฮ้ยมันไม่ติดวะ
อะไรอ่ะ
หัวท่า รถอยู่ไหน
อยู่ตรงเอ่อตรงที่เราลุมยิงกันเมื่อกี้
อืม
อืมเปิดตำแหน่งเลย
มันที่มันเปิด
เออ
โอ้มันย้ายตำแหน่งแล้วเว้ย
กูตายเว้ย
เอาละ ไม่เห็นขึ้นนะโถ่
โอ้มันจะขึ้นได้ยังไงล่ะ อ่ะยิงกลับ
โอ้ เจ็บนะเจ็บนะ
ถ้าจะไม่ตาย โอ้ ทำไมกูตายทุกรอบเลยวะ
ยิงนะโต๊ะ แม่นแม่นแม่น
บอกถ้าเอามีแม่นด้วยวะ
มีมีมี
ไหนว่าความแม่นไม่มีไม่ค่อยจะมีความแม่นในหมู่พวกเราไงโอ้ทานุกี้ แล้วทำไมกูถือมอท่า ไอ้เหี้ยท่ากูถือมอท่าแล้วแต่กูยังไม่วางมอท่าเลย
อ้าวลงน้ำมาเลยเออมันก็เป็นเหมือนกันนะแหละ
เออ
แต่ตำแหน่งตำแหน่ง
เปิดตำแหน่งมั่ง
อืมเปิดยังไงของมึงเนี่ยเจ็บ
โดนด้วยวะ
ปุ้ง
อันนี้โดน
ยังมังตด
อืม ยังไม่ตาย
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วเหรอ
ก็ไม่เชิงว่าเปลี่ยน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ ถ้าทางมอท่ากูจะพังมาแล้วอะ
ทำไมวะ
โดนแรงระเบิดมึงมั้ง
กล่องกระสุนไงเหี้ย
เพิ่มได้ด้วยอ่ะ
ได้
อ๋อมาละ
ยิงไปก่อน แม่งกระตุกเลยนักหนาวะ อ้าว
ตายไหม
ตายแล้ว ตั้งหมอท่าตั้งหมอท่า โอ้ตอนนี้ไปยิงโดนไหมเนี่ย
ฮะ ไม่โดนหรอกชาตินี้ก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
หลบหาบ้าน มึงยืนอยู่ตรงกูแล้วกูจะยิงตรงไหนวะ
กูไม่รู้กูลองลองทับมอท่ามึงนี้แล้วมึงลองยิงกู
อ่ะ
เข้ามอท่า
ได้ ได้
เข้ามอท่า
อันนั้นอันนั้นอันนั้น เข้าไปดิวะเฮ้ย
ได้ไหมลูกเก็บระวางใหม่ก็ได้อะ
เอาวะเอามาข้างกูมา เออ อ่าได้
มึง ถือมอท่าอย่างกับเออ โอเค ขี่แล้ว โอ้ <laughs> ตายจริงด้วย
เฮ้ยระเบิดยังลงอีกเลย เอาใหม่ดิเมื่อกี้มันแหลกอะมันมองไม่เห็นอะ
โอเคโอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปที่เดิมมึงอยู่ที่เดิมแหละ
เปิดตำแหน่งเปิดตำแหน่ง
โอ้ ฮาจังอะ อ่ะขี่แล้ว เออ
สปิน
ความตายมันดีเลย์ไปหน่อย
เออใช่มัน อะไรพอเสียแล้วไม่เป็นไรมีมอท่าใหม่ อ่ะวิ่ง
ไอ้เหี้ยมอท่าไม่งฮาจังอะ
ขับรถ เราไปหาที่เราไปหาที่สู้เนี่ย กูถือมอท่าวิ่งแม่งเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหน้า เฟี้ยวสัตว์อ่ะ กูมีดุนอยู่ข้างหน้าอีก
อยู่
เอาวะโอ้ชิต รู้ได้ไงว่ากูอยู่แถวนี้
กูเห็นมึงวิ่งไป กูเลยยิงประมาณเผื่อๆไว้ก่อน
ถือมอท่าแล้วมอท่ากูอยู่ไหน เออนะ
เออ
ตายเหรอ
ตายดิทำไมมึงลูกเดียวตายทุกทีเลยวะ
ไม่รู้สิ
มึงยิงโดนมอท่ากูแล้วมอท่ากูระเบิดอัดหน้ากูปะวะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรมึงยิงโดนกูลูกสองลูกกูยังไม่เห็นระเบิดเลย
ไม่โดนยิงกูสามลูกกูตายทั้งสามรอบ
เออแล้วนี่
อ้าว วัดตา ว่า
โอ้มีใครมาก็ไม่รู้แหละ
มอท่าใส่เพื่อนไปกัน ตัวอยู่ไหนอะ
เพิ่งเกิดตอนนี้อยู่เออ ใกล้ๆน้ำ
โอเคเปิดแมปเลยเพื่อน มายืนตรงเนี้ย
ไหนวะ
ตรงจุดที่ระเบิดลง
เดี๋ยวหาอยู่โอเค เจอละ
เพราะกูยิงได้มาไกลสุดแค่นั้นแหละ
อืม
เรามาดูกันแบบผู้ชาย ไอ้โต๊ดมึงยิงใส่กูเลยเพราะตรงนี้มีเพื่อนกูยืนอยู่ด้วย
เหรอ อ่ะลืมเอามอท่ามา
ลืมเอามาถ้ามา
อ่าฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ พยายาม ไปจี้มึงก็ได้ ปนปน
มาเลยเพื่อนมาตอนนี้ มาขโมยเกียร์กูก็ได้
เดี๋ยวนะ
มันแหลกอะไรวะ
กูไม่รู้
เดี๋ยวกูไปให้ปล้นเลยวิ่งลงไปริมน้ำละ
อยู่ตรงนั้นละ สวัสดี
ปล้นที่อะไรของมึงเนี่ยกูเดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว
<laughs> พอดีมันควบคุมยาก มันจี้ได้ไกลแค่ไหนวะ
เออ
โอเคประมาณนี้ เดี๋ยววิ่งไป
แม่งแหลก
เกียร์หายไปยังวะ น่าจะยัง เดี๋ยวกูซุยไซด์แล้วเอามอท่ามาใหม่ก็ได้
นายอยู่ไหนน่ะเพื่อน
เออให้ความรู้สึกเหมือนมีอะไรขับผ่านไปแวบๆ
หืม
หรือคุณหลอนไปเอง
อะไรครับ
อ๋อเสียงมันหลอนเสียงมันหลอน เมื่อกี้เหมือนเห็นเห็นใครโดดเจอ โอเค กูรู้เลย ของใครวะ เออกระตุกกระค้างอืมโอเค อือหือ เอ็ม เอ วี วาร์ปได้ เฮ้ยคนมาครบแล้ววะ เอาจะ เย็ดแค่
ขับ เอ็ม เอ วี ทับเหี้ยโตตาย
ไปพัดปั่นหัว
เกมเดียวกับเหี้ยจากัว